เขาสูง อันนี้ขึ้นสูง อันนี้ขึ้นสูงแน่ครับ นี่ที่แรกแม่น้ำอู่ล่องเป็นธารน้ำแก่งน้ำเย็น เย็นมากครับนี่ครับวัดบนภูเขา สวยงามมาก ข้างอู่ล่องนะข้างน้ำตกน้ำอู่ล่องนะครับ เจดีย์จมน้ำครับผมเป็นไงครับ โอ้โหอยู่ใกล้ อยู่กลางน้ำและกลางเขื่อนนะครับ ครับ ผู้คนรอใส่บาตรกันครับที่สะพานมอญนะครับ นี่ครับ เป็นแถวยาวถึงบนเลยครับ พระพระมาแล้วครับ พระรอใส่บาตรมาแล้ว นี่ครับนี่เป็นสะพานมอญด้านบนสะพานเก่านะครับนี่ที่มอญคนมอญเขาสร้างนะครับข้างล่างเป็น นี่เป็นสะพานแพที่ก็เดินข้าม เป็นแพฮะ นี่นะครับ
ซื้อฝากแม่ฝ้ายครับ
เลยแม่ไฟชอบใช้เหรอ
เออไปธนาคาร
เลย
ธนาคาร
มาเลย ที่บ้านพ่อมีอยู่ก้อนหนึ่ง ไม่ได้ใช้เลยนี่ครับที่ด่านเจดีย์สามองค์ครับนี่ครับ ด่านเจดีย์สามองค์เรามาเจอกันที่นี่แล้วนะฮะ